สวัสดีครับเพื่อนๆผม watcharin DIY ครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมวิธีการติดตั้งวงกบหน้าต่างนะครับ ครับจะมีวิธีการทำกันอย่างไรนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับ วงกบหน้าต่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นวงกบหน้าต่างที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับสำหรับขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ก็จะใช้เป็นบานหน้าต่างสองบานนะครับ คือบานหกสิบนะครับครับสำหรับความสูงนั้นก็จะใช้เป็นความสูงหนึ่งร้อยนะครับ ก็แสดงว่าการใช้บานหน้าต่างนั้นก็จะใช้ขนาดกว้างหกสิบ เซนนะครับ สูงหนึ่งร้อยพอดีนะครับสองบานนะครับ ก็จะทำเป็นเปิดเข้าหากันนะครับ ก็จะต้องทำการเซาะลิ้นบางใบ ตรงกลางของหน้าต่างนะครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์ในการติดตั้ง วงกบไม้นั้นนะครับ ก็จะใช้เป็นไม้ นิ้วครึ่งสามนะครับ ก็จะใช้เป็นไม้พุกสำหรับตียึดติดกับพื้นนะครับ เพื่อที่จะยึดเกี่ยวไว้กับค้ำยันนะครับ ส่วนค้ำยันนั้นก็จะใช้ไม้นิ้วครึ่งสามนะครับ ก็มีความยาวประมาณสามเมตรนะครับ ครับสำหรับ วงกบหน้าต่างนะครับ ก็จะต้องทำการเตรียมวงกบด้วยการตีตะปูสามนิ้วนะครับ ครับก็จะใช้เป็น ตะปูสามนิ้วแบบนี้นะครับ ก็จะทำการตีบริเวณตรงกลางของ ไม้วงกบนะครับ เพื่อที่จะไว้ยึดไว้กับ เอ็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำการตีลักษณะนี้นะครับ ครับจะตีไว้ทั้งหมด ในตำแหน่งหนึ่งก็จะใช้สองตัวนะครับ ครับ ก็จะเฉลี่ยกันนะครับ ก็ห่างกันประมาณสามสิบเซนนะครับ ครับตีตีประกบแบบนี้นะครับ ตีติดเป็นคู่คู่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็อาจจะยกขึ้นมาวางแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ ค้อนใส่เข้าไปนะครับ ใส่แบบนี้นะครับทำการบิดนะตัวนี้ ครับบิดให้ในตำแหน่งของตะปูสองข้างนี้ออยู่ เป็นรูปตัว วี แบบนี้นะครับ ครับและทำการใช้ค้อนตีเคาะลงไปเพื่อที่จะเหล็กต่อไปจะได้เหล็กเอ็นจะได้วางในกึ่งกลางพอดีนะครับ ครับบิดทุกๆตัวนะครับ ครับเมื่อมีลักษณะแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการ ตี ให้แนบลงไปอีกนิดนะครับ ก็จะห่างอยู่ประมาณสองเซนนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นเหล็ก สามหุนนะครับ ก็จะทำเป็นเอ็นในกราวหลังนะครับ ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็ไปดูหน้างานกันเลยนะครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับลักษณะที่จะต้องทำการติดตั้งหน้าต่างนั้นนะครับ ก็จะ เป็นห้องนะครับ ซึ่งจะมีความกว้างของห้องอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ โดยมีสองห้องด้วยกันนะครับ ก็จะมีขนาดที่เท่ากันคือสองเมตรห้าสิบ ทั้งสองห้องนี้นะครับครับสำหรับหน้างานที่จะต้องทำการเตรียมติดตั้งนั้นนะครับ ก็ได้ทำการก่อเป็นอิฐบล็อกนะครับขึ้นมาสี่ก้อนนะครับ โดยการเทเอ็นทับหลังอยู่ที่สิบเซนนะครับ ก็จะรวมความสูงตั้งแต่พื้นนะครับ ด้านในจนถึงหลังเอ็นทับหลังที่ได้ทำการเทไว้นี้อยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าเซนนะครับครับทั้งสองห้องได้ทำการถ่ายระดับเท่ากันหมดนะครับครับต่อไปก็จะได้ทำการ เสียบไม้เอาไว้นะครับสำหรับไม้นั้นก็จะเสียบเป็นไม้ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ไว้ในตำแหน่งของหลังเอ็นแบบนี้นะครับครับก่อนอื่นที่จะทำการเสียบไม้ตัวนี้ไว้ก็จะต้องรู้ตำแหน่งของหน้าต่างก่อนว่าจะต้องทำการติดตั้งในบริเวณไหนอย่างไรนะครับ ครับสำหรับ ห้อง สองห้องนี้แล้วก็ ใช้เป็นหน้าต่างอยู่ระหว่างกึ่งกลางของห้องทั้งสองห้องพอดีนะครับครับสำหรับความกว้างของหน้าต่างนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับฉะนั้นก็จะทำการฝังไม้เป็นพุกไว้เพื่อที่จะทำการติดตั้งวงกบนั้นในระยะห่างกันหนึ่งเมตรนะครับครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ ก่อนแต่นี้ต่อไปนะครับก็จะทำการแกะแบบไม้นี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมหน้างานในการติดตั้ง วงกบหน้าต่างกันเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับเมื่อได้ทำการรื้อแบบเอ็นทับหลังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการหาตำแหน่งนะครับสำหรับการติดตั้งวงกบคือจะต้องทำการให้วงกบนั้นนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีริมวงกบด้านนอกล้นออกมาจากผนังอิฐที่เราทำการก่อนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นเนื้อที่ของการจับปูนต่อไปนะครับ ต่อไปก็ให้ผู้ช่วยช่างทำการตีตะปูไว้ในตำแหน่งของเสานะครับ ครับ ก็ได้ทำการเจาะไว้แล้วนะครับ ก็ตีตะปูเข้าไปเพื่อที่จะทำการ ผูกเชือกนะครับครับสำหรับระยะที่จะดึงออกมานั้นนะครับ ก็จะใช้ สำหรับ แนว ที่ทำการก่อไว้ก็ได้ทำการผูกเชือกดิ่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับต่อไปก็จะทำการผูกเชือกในตำแหน่งของตะปูที่ตีไว้โดยผ่านเชือกเส้นที่ทำการดิ่งไว้ในการก่ออิฐนั้นให้ห่างออกมาอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับเมื่อ ผูกเป็นที่เรียบร้อยก็จะทำการ ดึงไปยังตำแหน่งริมสุด โน้นนะครับคือเสาต้นที่หนึ่งนะครับส่วนต้นกลางนี้ก็ให้ถือว่าเป็นต้นที่สองนะครับส่วนที่กำลังผูกมัดอยู่นี้ก็จะเป็นต้นที่สามนะครับก็จะ ดึงผ่านไปเลยนะครับผู้ช่วยช่างครับ กลับไปยังตำแหน่งเสาต้นที่หนึ่งนะครับโดยให้เชือกที่เราทำการขึงดึงนี้ห่างจากเส้นแนวดิ่งหรือการก่ออิฐนั้นอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับ ครับตีเข้าไปในตำแหน่งของเสานะครับครับเมื่อได้แล้วก็ทำการ ผูกเชือกเลยนะครับ ครับต่อไปเมื่อทำการผูกเชือกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการวัดระหว่างสายเชือกนะครับมายังเส้นเชือกที่เราทำการดึงนั้นอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับ ครับเมื่อระยะห่างได้เซนครึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็แสดงว่าการขึงแนวของ วงกบหน้าต่างนั้นนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งของเชือกนี้นะครับ ครับต่อไปหลังจากนี้เมื่อได้ทำการผูกเชือกแนวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะทำการถ่ายระดับนะครับสำหรับความสูงของวงกบหน้าต่างนะครับ ครับเพื่อนเพื่อนครับสำหรับการหาความสูง ในการติดตั้งวงกบหน้าต่างนั้นนะครับก็ให้ทำการวัดขึ้นมาจากพื้นเดิมนะครับสำหรับพื้นนี้ก็จะต้องทำการปูกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งก็นะครับสำหรับกระเบื้องในการปูนั้นก็จะตั้งค่าไว้ที่ประมาณสามเซนนะครับของความหนาของพื้นในการปูกระเบื้องนะครับครับฉะนั้นขอบหน้าต่างนี้ระหว่างพื้นที่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนี้จนถึงในขอบหน้าต่างริมด้านล่างสุดนั้นจะวัดอยู่ที่แปดสิบแปดเซนนะครับครับก็ให้ดู แปดสิบแปดเซนนะครับเมื่อได้แล้วทำการขีด mark ไว้ในตำแหน่งของแปดสิบแปดเซนนะครับเมื่อได้ทำการปูกระเบื้องพื้นขึ้นมาสามเซนแสดงว่าขอบหน้าต่างของเราด้านล่างกับพื้นนั้นจะมีความสูงอยู่ที่แปดสิบห้าเซนพอดีนะครับครับต่อไปเมื่อผมทำการ ขีด mark ไว้แล้วก็จะทำการ ขีดออกมาด้านนอกเพื่อที่จะทำการ ถ่ายระดับ เพื่อที่จะทำการตัดต่อไปนะครับ ครับต่อไปก็จะทำการถ่ายระดับจากเหลี่ยมด้านนอกนะครับ ครับต่อไปก็จะทำการถ่ายระดับจากตำแหน่งที่ได้ทำการขีดเอาไว้นะครับก็จะทำการ ถ่ายระดับไปทั้งสองห้องเลยนะครับหาเลยนะครับผู้ช่วยช่างครับ ถ้าได้แล้วบอกเลยนะครับ
ได้แล้ว
โอเคนะครับ ครับเมื่อได้ในตำแหน่งไหนก็ทำการขีดเอาไว้นะครับต่อไปผมก็จะขยับไปถ่ายในตำแหน่งห้องที่สองนะครับ หาเลยครับ
ได้แล้ว
โอเคครับ เอาหลักที่สี่นะครับ
เอา
โอเคไหมครับ
เอาได้แล้ว
โอเคนะครับครับการถ่ายระดับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการขีดเพื่อทำการตัด ไม้ที่ได้ทำการฝังเอาไว้นะครับ ครับ เมื่อได้ทำการตัดไม้ที่ทำการเสียบไว้ในเอ็นทับหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แสดงว่าระดับของขอบหน้าต่างนั้นก็จะมาวางอยู่ในตำแหน่งของไม้ที่ทำการเสียบและทำการตัดไว้ทุกๆตัวแล้วนะครับครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการวัดหาตำแหน่งของกึ่งกลางห้องนะครับ ครับก็ทำการหากึ่งกลางห้องเลยนะครับ ครับวัดมาจากทางโน้นมาทางนี้เอาเอาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก่อนก็ได้นะครับทำการขีด mark ไว้นะครับในตำแหน่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับต่อไปก็จะ วัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเช่นกันนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะสองเส้นเป็นเช่นนี้แล้วนะครับต่อไปก็มาวัดดูว่าสองเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่สิบห้าเซนนะครับแสดงว่ากึ่งกลางก็อยู่ที่เจ็ดเซนครึ่งนะครับก็จะขีด mark ไว้ในตำแหน่งนี้แสดงว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของกึ่งกลางของวงกบหน้าต่างนะครับก็ทำการขีด mark ลงด้านล่างด้านข้างล่างไว้นะครับเพื่อให้ชัดเจนนะครับครับต่อไปก็จะทำการวัด ตำแหน่งของ หน้าต่างเช่นกันนะครับก็จะแบ่งครึ่งนะครับก็จะวัดดู นอกถึงนอกนะครับสำหรับนอกถึงนอกนี้นะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเซนครึ่งนะครับต่อไปผมก็จะขีดกึ่งกลางไว้ในตำแหน่งของด้านล่างเลยนะครับ ครับเมื่อได้ทำการขีดกึ่งกลางแล้วก็ทำการ ยกวงกบขึ้นไปวางเลยนะครับ ครับอ่าก็จะขีดไว้ตรงกึ่งกลางตรงเส้นกลางนี้นะครับสำหรับเส้นกลางนี้ก็จะอยู่ตรงกับตำแหน่งที่เราได้ทำการหาไว้นะครับขยับอีกนะครับดูดูดูเชือกนี้นะครับใกล้ๆเคียงเชือกไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับด้านนี้ก็จะมองในตำแหน่งของเส้นให้ตรงกันนะครับขยับอีกครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วต่อไปผู้ช่วยช่างจับจับไปแน่นนะครับผมจะเอาไม้ขึ้นไปไปตีไว้นะครับ ต่อไปก็จะใช้เป็นไม้นิ้วครึ่งสามตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำการค้ำยันด้านในไว้ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะทำการตีตะปูไว้ก่อนนะครับ ครับเมื่อตีตะปูติดไว้แล้วนะครับต่อไปก็มาประกบไว้กับ วงกบแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่าให้ด้านของไม้ค้ำยันไป ค้ำยันติดอยู่ด้านบนนะครับก็จะขยับไม่ได้นะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็ ตีติดเข้าไปนะครับ ครับขยับดูให้ ตรงพอประมาณนะครับต่อไปก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำการตีตะปูไว้ก่อนนะครับ ครับมาดูแน่นหนาดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับต่อไปก็จะให้ดูเชือกแนวของเรานะครับ อย่าให้ไปติดกับเชือกแนวนะครับสำหรับ ไม้วงกบตัวนี้นะครับ ให้ห่างกันประมาณหนึ่งมิลนะครับ ได้ไหมครับผู้ช่วยครับ โอเคนะครับ ครับต่อไปก็จะดูตำแหน่งที่ได้ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ ครับก็จะ mark ไว้ตำแหน่งนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าได้ถ่ายตามด้านนอกแล้วครับก็จะตรงกันกับด้านในพอดีนะครับขยับให้ตรงกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแขวนดิ่งนะครับ ให้พอประมาณไว้ก่อนนะครับ ครับให้ห่างไว้สักนิดนะครับพอประมาณก่อนนะครับยังไม่ อ่าไม่ อ่าแบบนี้นะครับ พอเพื่อพอประมาณก็ทำการแขวนดิ่งนะครับก็เริ่มแขวนทางด้านซ้ายมือผมก่อนก็ได้นะครับเอาตากล้องมาถ่ายด้านในดีกว่านะครับ ครับตีตะปูติดเอาไว้นะครับตัวนี้ เพื่อที่จะทำการไว้แขวนดิ่งนะครับต่อไปก็ตีด้านนี้คอยไว้เลยนะครับ ครับ จะมีอีกตำแหน่งนะครับสำหรับในการตีตะปูนะครับ ครับอาจะเป็นด้านด้านนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ ตีด้านข้างไว้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วต่อไปก็จะทำการแขวนดิ่งเลยนะครับ ครับการแขวนดิ่งตัวนี้ก็ จะตั้งค่าระหว่างเชือกดิ่งกับไม้วงกบของเรานะครับ ขยับออกไปไอ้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 ดิ่ง ได้โดยประมาณก่อนครับเอาดึงออกไปเลยครับขากำยันครับ โอเคนะครับ ครับก็ให้ดูเชือกด้วยนะครับ เอาแค่ใกล้เคียงก่อนนะครับตัวนี้ ครับเมื่อได้ลักษณะใกล้เคียงแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน ของการตั้งค่าของดิ่งนะครับก็ให้ทำการวัดจากไม้วงกบมายังเชือกดิ่งนะครับ ครับผมจะวางไว้ในตำแหน่งของห้าเซนนะครับตัวนี้ ครับก็จะได้ห้าเซนพอดีนะครับ ตากล้องมามาถ่ายทางนี้มาถ่ายได้ ห้าเซนพอดีสำหรับ เชือกดิ่งกับไม้วงกบนะครับต่อไปก็จะ ให้มาดูในตำแหน่ง ด้านล่างเช่นกันนะครับ ครับตัวนี้ก็จะให้ได้ห้าเซนเช่นกันนะครับ ก็จะต้องสังเกตดูเชือกด้านนอกด้วยนะครับอย่าให้เบียดนะครับ ครับก็ทำการเช็คดูนะครับครับเมื่อด้านล่าง ได้ห้าเซนนะครับขยับไปนิดนึงผู้ช่วยครับ ดึงดึงไปประมาณสองมิลครับนิดเดียวนะครับ โอเคครับโอเค เขากลับมานิดหนึ่งครับ โอเคนะครับเมื่อได้ลักษณะใกล้เคียงแบบนี้แล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องถึงกับเป๊ะนะครับก็ย้ายสายดิ่งมาอีกด้านหนึ่งนะครับ จะตั้งค่าด้านบนอีกนะครับตัวนี้ก็จะตั้งอยู่ที่ห้าเซนเช่นกันนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็ให้มองด้านล่างด้วยนะครับ ครับข้างล่างก็จะได้ห้าเซนเช่นกันนะครับก็จะมาดูเชือกนะครับสำหรับเชือกแนวนะเชือกแนวนี้ก็ไม่ไม่ไม่ติดกับไม้ทั้งสองตัวแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการยึด ไม้วงกบตัวนี้ให้ติดกับในตำแหน่งที่ได้ทำการถ่ายระดับเอาไว้นะครับคือตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ ครับครับเมื่อ หน้าต่างของเราอยู่ลักษณะได้ตามแนวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราทำการฝังหมุดเอาไว้นะครับก็ให้ทำการเจาะด้วยสว่านเลยนะครับตัวนี้นะครับ เจาะไปจากด้านบนนี้เพื่อที่จะให้เข้าในตำแหน่งของไม้ที่เราได้ทำการฝังเอาไว้นะครับ ครับ เจาะเจาะลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับเจาะทะลุเลยนะครับต่อไปก็ทำการเจาะอีกด้านหนึ่งนะครับก็ให้ตรงในตำแหน่งของไม้ที่ได้ฝังไว้เช่นกันนะครับ ครับเมื่อเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนำตะปูเข้าไปตีนะครับครับสำหรับตะปูที่จะทำการตียึดไม้ตัวนี้นะครับก็จะต้องทำการบี้หัวตะปูเสียก่อนนะครับในการบี้หัวตะปูก็ใช้วิธีการวางไว้บนเหล็ก หรือวัสดุใดๆก็ได้นะครับเพื่อที่จะรองรับหัวตะปูนี้ไว้นะครับก็ทำการตีบี้เข้าไปนะครับ สองสองด้านนะครับ ให้มองลักษณะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ก็จะใช้อยู่สองตัวนะครับ ตีตีไว้เลยนะครับตัวนี้ ครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำตะปูสามนิ้วตัวนี้เข้าไป ในตำแหน่งของรูที่ทำการเจาะนะครับผู้ช่วยช่างจับไว้แน่นนะครับเผื่อขยับนะครับ ก็จะตีลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะยึดเข้าไปนะครับ ครับแสดงว่าลงไปติดกับไม้ตัวล่างแล้วนะครับก็ให้ดูตำแหน่งของ เชือกนะครับก็ยังอยู่คงที่นะครับต่อไปก็จะทำการตีในตำแหน่งตัวนี้ต่อไปนะครับ คดนะครับเดี๋ยวทำการถอนออกนะครับ ครับต่อไป เมื่อได้ลักษณะแบบนี้นะครับ หมุนหัวตะปูให้ให้ในแนวที่เราตีแบนไว้สองข้างแล้วนะครับให้ไปตามเนื้อไม้นะครับเพื่อที่จะทำการฝังหัวตะปูลงในเนื้อไม้ต่อไปนะครับทั้งสองตัวนะครับ ครับที่ได้ตามแนวเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำการดิ่งนะครับสำหรับการดิ่งก็ ให้ทำการตีพุกไม้ไว้ด้านหลังนะครับ ดูให้พอประมาณก่อนนะครับครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ก็ใช้ไม้ทำการตี ในตำแหน่งนี้เลยนะครับครับเดี๋ยวจะต้องใช้คอนกรีตนะครับ กับตี ตีเอาไว้นะครับเพื่อที่ว่าทำการดิ่งและตีตะปูยึดนะครับตัวนี้ ครับครับ เมื่อได้ทำการตีไม้นิ้วสามแปะไว้กับพื้นนะครับเพื่อที่จะไว้ยึดกับไม้ค้ำยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้ผู้ช่วยช่างทำการเช็คดิ่งเลยนะครับ ครับก็จะตั้งค่าดิ่งด้านบนเอาไว้นะครับ
ด้านบนห้าเซน
ห้าเซนนะครับต่อไปก็ทำการเช็คด้านล่างนะครับ ให้ได้ห้าเซนเช่นกันนะครับ
ด้านล่างก็ได้ห้าเซน ตีเลย
ครับเมื่อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการเจาะตีตะปูเลยนะครับ ยังโอเคอยู่ไหมครับ
ได้ได้ได้เอาเลย
ตัวนี้ก็ทำการ เอาเข้าแล้วเป็นไงบ้าง เอาเลยนะครับ ครับเมื่อได้ตียึดแล้วต่อไปก็ให้ผู้ช่วยช่างเช็คให้ละเอียดนะครับเมื่อได้เป็นที่เรียบร้อยก็แสดงว่าการดิ่งวงกบด้านนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการย้ายดิ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ
บนห้าเซนล่างห้าเซน
ครับต่อไปก็จะแขวนดิ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ตั้งค่ากี่เซนครับตัวนี้
ห้าเซน
ห้าเซนเช่นกันนะครับ
ดึงไปอีก
เยอะไหมครับ
ดึงไปอีกสองสามเซนสองสามมิล กลับมาอีกกลับมาอีก กลับมาอีก กลับมาอีกนิดเดียว เดี๋ยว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 
ให้ดิ่งนิ่งนะครับสำหรับในการเช็คดิ่งนะครับ
เอาได้
พอดีนะครับทำการเจาะเจาะยึดเลย เป็นไงบ้างครับ
ได้เลยตีเลย
แน่นเลยนะครับ
ครับ
โอเคนะครับอ่าเมื่อได้ทำการยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับการดิ่งนะครับต่อไปก็จะเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งนะครับในการค้ำยันวงกบนะครับ ครับต่อไปก็จะทำการแขวนดิ่งไว้ด้านในนะครับเพื่อที่จะ ค้ำยัน ไปทางด้านข้างนี้นะครับ ครับก็ทำการ เช็คดิ่งนะครับก่อนที่จะทำการเช็คดิ่งก็จะทำการหาไม้มาทำการตียึดไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับอีกด้านหนึ่งก็ทำการแขวนดิ่งนะครับแล้วก็ตั้งค่าดิ่งด้านบนเลยนะครับจะเอาสักกี่เซนก็ได้นะครับเพื่อนครับจะเอาสามเซนสี่เซนก็ได้นะครับถ้าน้อยเซนก็ดิ่งก็จะติดกับเสานะครับ
ห้า ห้าเซน
ครับก็จะตั้งตั้งไว้ประมาณ สี่เซนห้าเซนหกเซนนะครับตัวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ
ห้าเซนครับด้านบน
ห้าเซนครับนะครับต่อไปด้านล่างก็จะเช็คให้ได้ห้าเซนเช่นกันนะครับครับสำหรับตัวที่จะยึดโยงนั้นก็ได้ทำการตีไม้นิ้วสามไว้นะครับต่อไปก็จะไปทำการ ตีไว้กับต้นเสาตัวนี้นะครับโดยมีไม้นิ้วสามตีแปะเอาไว้เพื่อจะทำการตียึดนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการเช็คดิ่งกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ
ดึง
ว่าไงครับดิ่ง
ดึงไปอีกสักสองมิล
ประมาณสองมิลนะครับ
เอา
เดี๋ยวผมจ่อตะปูก่อนใกล้เคียงแล้วยังครับ
ใกล้เคียงแล้วครับ
เดี๋ยวตีตะปูจ่อไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับต่อไป เช็คละเอียดเลยนะครับ
ได้แล้วตีเลย
ได้แล้วนะครับ เข้าแล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ได้
โอเคครับ ครับ เมื่อได้ทำการตียึดเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่าการติดตั้ง วงกบหน้าต่างนั้นก็เป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับครับ เมื่อได้ทำการ ติดตั้งนะครับ วงกบหน้าต่างเป็นที่แล้วเสร็จนะครับต่อไปก็จะมาดูลักษณะนะครับที่สำคัญของการติดตั้งนะครับก็จะต้องดูแนวเชือกของเรานะครับโดยไม่ให้เชือกเส้นนี้นะครับไปติดกับวงกบนะครับก็จะมีระยะห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลนะครับครับก็จะมีระยะห่างประมาณหนึ่งมิลทั้งสองด้านเช่นกันนะครับครับสำหรับการดิ่งภายในนั้นก็จะดิ่งในแนวของด้านตามยาวของผนังห้องตัวนี้นะครับก็ได้ทำการยึดโยงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแข็งแรงดี ทั้งสามตัวนะครับตัวนี้สำหรับไม้ค้ำยันนะครับครับต่อไปก็อีกก้อนหนึ่งก็จะทำการ ติดตั้งลักษณะเช่นเดียวกันนะครับครับเมื่อผู้ช่วยช่างได้ทำการประกอบเอามาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใช้ เชือกเส้นแนวเดียวกันนี้นะครับในการติดตั้งนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนและลักษณะ ของงานตั้งวงกบทั้งสองวงนี้ก็จะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับขั้นตอนนั้น ผม watcharin DIY และ ผู้ช่วยช่างก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัตินะครับจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม watcharin DIY นะครับและผู้ช่วยช่างนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิป watcharin DIY กันมาตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ